สวัสดีครับ
สหกรณ์การเกษตรรัตนบุรีจำกัดนะครับ จะเห็นได้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่ของสหกรณ์การเกษตรรัตนบุรีจำกัด จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม รองลงมาคือการเลี้ยงสัตว์นะครับ อยากทราบว่า ธุรกิจของสหกรณ์การเกษตรนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับผม ธุรกิจของสหกรณ์ภาคการเกษตร หรือว่าสหกรณ์การเกษตรรัตนบุรีจำกัดนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการการให้เงินกู้กับสมาชิก ไปผลิต ปลูกข้าวไปเลี้ยงสัตว์ นะครับ แต่ว่าพอทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ปรากฏว่าการทำนาหรือการปลูกข้าวของสมาชิกมีปัญหาเรื่องราคา ฝนแล้งน้ำท่วม นะแล้วก็โรคพืชนะที่ทำให้ข้าวผลผลิตลดลง แล้วก็ทำให้สมาชิกขาดรายได้ พอขาดรายได้รายได้ไม่เพียงพอก็ส่งผลต่อการชำระหนี้ต่อสหกรณ์ก็เป็นหนี้ค้าง พอเป็นหนี้ค้างขึ้นมาแล้วสหกรณ์ก็หาแนวทางหลายๆแนวทางว่าจะแก้กันยังไง นะเราก็ได้สรุปจบลงตรงที่ว่า ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับสมาชิกสหกรณ์ก็คือการขยายงวดชำระ การปรับดอกเบี้ย หลังจากนั้นแล้วพอปรับแล้วเอาทำยังไงเขาถึงจะมีรายได้เข้ามา ส่งหนี้สหกรณ์ก็ติดตามมาด้วยการส่งเสริมอาชีพ ทีนี้การส่งเสริมอาชีพก็ออกไปสำรวจกับพี่น้องสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการว่าต้องการอาชีพอะไรที่จะมาหารายได้เพิ่ม สรุปก็คือการเลี้ยงโค ทีนี้พอการเลี้ยงโคก็จะมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโคพื้นเมืองหรืออะไรแล้วแต่ นะแต่สุดท้ายก็คือมาจบอยู่ที่โควากิว เพราะเหตุว่า ถ้าส่งเสริมการเลี้ยงโควากิว ไม่ว่าจะเป็นผลิตลูกจำหน่ายหรือว่าเลี้ยงโคขุน ก็คือมันมีตลาดแน่นอน มันมีตลาดรองรับเรื่องของความเสี่ยงด้านการตลาดก็จะมีความเสี่ยงลดลงครับ ครับผม ธนาคารโคกระบือนะที่สหกรณ์จะทำขึ้นมา วัตถุประสงค์ก็คือต้องการนะที่จะส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ย เลี้ยงโคหรือกระบือ แล้วโคนี่ก็คือเลือกที่สายพันธุ์วากิว นะโดยการให้สมาชิกยืมทำทำสัญญายืมแม่โคอายุ สิบแปด เดือน วัยเจริญพันธุ์นะเพื่อไปเลี้ยง แล้วพอมีลูกขึ้นมาตัวแรกต้องคืน ธนาคารในอายุ สิบแปด เดือน ลูกตัวที่สอง ก็เป็นกรรมสิทธิ์ของสมาชิก ตัวที่สองที่สามเป็นต้นไป แล้วก็ยังเลี้ยงอยู่ต่อเนื่อง ห้า ปี ธนาคารโคกระบือหรือว่าสหกรณ์ก็จะยกกรรมสิทธิ์ให้กับสมาชิกรายนั้นๆ ส่วนลูกที่นำเข้ามาคืนธนาคารก็จะ ส่งต่อกับสมาชิกรายอื่นต่อไปเรื่อยๆครับ จากการสำรวจข้อมูล นะครับพี่น้องสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการของเราเนี่ยโครงการปรับโครงสร้างหนี้ นะส่วนมากก็เลี้ยงโคพันธุ์พื้นเมืองอยู่แล้วเนาะไทยบราห์มันหรือวัวไทยทั่วไป แต่ปรากฏว่าเขาประสบปัญหาเรื่องของราคา นะเพราะว่า มันการซื้อขายมันขึ้นอยู่กับนายฮ้อยที่จะมาตีราคาทำให้สมาชิกเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงในเรื่องของราคาตลาดไม่แน่นอน สุดท้ายสหกรณ์ก็เลยสรุปมาตรงที่บอกว่าถ้าจะส่งเสริมการเลี้ยงโค นะจะต้องเป็นโคที่มีตลาดรองรับมีความต้องการของตลาดอย่างแน่นอนนะมีการซื้อการขายอย่างเป็นรูปธรรม นะเราก็เลยตกลงที่ วัวสายพันธุ์วากิวครับ ตอนนี้ความต้องการของตลาดเรื่องของโควากิวเนี่ยผู้บริโภคนะมีความต้องการมากที่สุดถ้าเทียบกับวัวสายพันธุ์อื่น นะครับเพราะว่า ไขมันแทรกในเนื้อแล้วก็มีความนุ่มมีความหอมไม่เหนียว มีเครือข่ายที่รับช่วงต่อนะครับอย่างเช่นฟาร์มต่างๆอย่างเช่นฟาร์มดวงใจฟาร์มกัปตันฟาร์ม แล้วก็กลุ่มวิสาหกิจสลักใดครับต้องการ ลูกโค เพื่อที่จะเอาไปขึ้นขุนณวันนี้ก็คือความต้องการของตลาดกับวัวที่ผลิตได้ไม่เพียงพอ เพราะว่าโคขุนสายพันธุ์วากิวโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เนี่ย เป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากมีความหอมมีความนุ่มของเนื้อโคนี้แตกต่างจากจังหวัดอื่น ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณป้าบุญมีดีนานเนาะ
ค่ะ
เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรรัตนบุรีเนาะ
ค่ะ
หลังจากที่สหกรณ์ให้โครงการธนาคารโคกระบือมาเนี่ยเป็นจังไดเนี่ยครับ
ดีทุกอย่างจ้ะ
อืมการเลี้ยงกันยังมีปัญหายังบ่
จ้ะ การเลี้ยงก็บ่ค่ะ อันนี้ดีอยู่
อู
โอ้ อันนี้
บ่มีปัญหาพอเที่ย
อูกินหญ้าดี
เลี้ยง
เอาใจใส่
เนาะ
ง่าย
ดีอยู่จ้ะ
อืม
เลี้ยง
หัวหน้า
ให้ให้หัวอาหารนำบ่
ก็เอาให้
ตอนแรกๆให้บ่นี่เพิ่งให้แม่จ้ะเพิ่งออกแล้วก็เพิ่งสิ้ให้อีก
โอ โอ้โอ้โอ้แล้วก็
ให้เทื่อละน้อยบ่ต้องให้หลายแม่หัวหน้าจ้ะ
อาหารที่ให้กินก็มีหญ้าสดนำ
จ้ะ
เฟื่องแห้งพร้อม
ค่ะ
โอ้ดูแลเป็นอย่างดี
ให้บ่ขาดดอกให้ตลอดนั่นแหละจ้ะ
อันนี้คือผู้ซอยเวลาบ่อยู่เพิ่นมามาเลี้ยงซอยแม่นบ่
แม่น จ้าก็
มาเลี้ยง
ก็ช่วยกันเบิ่ง เบิ่งช่วยกัน
โอ้เวลาเวลาติดธุระเนาะ
ค่ะ จ้า บ่ติดธุระก็มาเล่นนำกันอยู่จั่งซี้แหละ
โอเคครับ โครงการนี้เนี่ยก็คือหลังจากที่ว่า อ่าเฮามีภาระหนี้สินเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ชำระบ่ได้ตามตามเงื่อนไข
จ้า ค่ะ
เออเว้าง่ายๆก็คือว่าเป็นหนี้ผิดสัญญา
เป็นหนี้ผิดสัญญา
จ้ะ
เออบัดนี้สหกรณ์ก็เลยคิดค้นหาวิธีการว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องสมาชิกสิได้ไปต่อนำกัน
เพิ่น จ้า
คือบ่บ่ทิ่มกันว่าง่ายๆเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เนาะ
อืม
ก็เลยก็เลยเฮ็ดโครงการปรับโครงสร้างหนี้ขึ้นมา
จ้ะ
นะมาขยายงวดให้เนาะ
จ้า
เป็นจั่งใดครับโครงการนี้ดีบ่
ดี ดีแรงอยู่จ้ะ
ดีแฮงเนาะ
ค่ะ
เออคันคันคะแนนเต็มเต็มสิบนี่ให้เท่าใด
ให้เป็นร้อยพู้นแหล้ว
ให้เป็นร้อยโอ้ยเป็นร้อยเลย
จ้ะ
คือผ่อนผ่อนส่งระยะยาวอีกลดดอกเบี้ยให้อีก
ดี ค่ะ จ้ะ
จ้า
นะแถมยังมาส่งเสริมอาชีพหลังจากที่เขาโครงการอีกแม่นบ่ผ่านโครงการธนาคารโคกระบือ
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้มาตัวหนึ่งก่อน
ค่ะ
นะเพราะว่าตัวนี้นี่ดูแลให้มันดีนะครับลูกตัวแรกนะเลี้ยงต่อไปฮอดอายุสิบแปดเดือนมันสิเป็นหนุ่มเป็นสาว
อืม
จ้ะ
เออส่งคืนธนาคารได้ครับบัดนี้ส่งคืนสหกรณ์สหกรณ์ก็สิเอาไปส่งต่อกับคนอื่นที่เขาอยากเลี้ยงคือกัน
จ้า
จ้ะ
เนาะ
จ้า
ส่วนแม่มันเนี่ยก็เลี้ยงต่อไปอีกครบห้าปี
จ้ะ
แม่มันเนี่ยก็สหกรณ์ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์เลยบ่ได้ลูกลูกตัวที่สองเป็นต้นไปนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ทันที
ค่ะ
แต่ว่าแม่เนี่ยให้ครบห้าปีก่อนจังสิเป็นกรรมสิทธิ์โอเคเนาะ
จ้า
เลี้ยงจนสิให้มันเต็มคอกพู้นนะ
เออ
เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อยบ่ทันขาด
เนาะ คันแม่นว่าคันแม่นว่าสมาชิกคนอื่นเข้ามาถามเนี่ยว่าสหกรณ์เฮ็ดจังซี่นี่สิบอกเขาว่าจังไดว่ามันดีหรือบ่ดี
เลี้ยงให้มันได้ จ้ะ
ก็บอกว่าดีแหล้วเนาะ
ดีบอกว่าดีแล้วอยากให้
ก็บอกว่าเพิ่นดีก็ดีหวะ
อืม ครับผมนะจังไดก็ทางทีมงานนะผมกฤษณะซอยแสงผู้จัดการสหกรณ์นะครับก็เห็นปัญหานี้มาตลอดแต่ว่าเพิ่งปีนี้นี่นะเฮาก็เลยเฮ็ดเต็มรูปแบบเลย
จ้า ค่ะ
นะได้รับความอนุเคราะห์ความเข้าอกเข้าใจจากผู้บริหารว่าเฮาต้องแก้แนวทางนี้นะครับแล้วก็ทางหน่วยงานทางราชการเพิ่นก็เข้ามาช่วยเหลือ
ค่ะ
นะทางธนาคารธกสเพิ่นก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ทางปศุสัตว์อำเภอเพิ่นก็มาอบรมให้ความรู้นำนะเฮาบ่บ่ทิ่มกันไปนำกันสำเร็จไปนำกันเนาะ
จ้า ค่ะ
จ้ะ
จ้า
โอเคครับ
ตรงเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นวากิวใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
อา
อ่าท่าน
ค่ะเป็นวากิว
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาสอนแนะแนะนำเบื้องต้นหรือเปล่า
สอนค่ะ
สอน
ว่าเราจะต้องดูแลไอ้
ครับ
ค่ะ
อืม
ลูกของเรายังไง
ครับ
ก็เหมือนเป็นลูกอ่อนแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
ดูแลอย่างดีอยู่ของป้า
ก็ได้ ได้ลูกหลานมาใหม่
อืม
ก็อยากได้สักสี่ห้าตัวเนาะพูดถึง
จ้ะ อยาก
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับก็คงสิเหมือนกับผมเนาะประธานสหกรณ์อุบลรัตนบุตรเนาะ
จ้า
รู้อยู่ค่ะ
ซึ่งไปประชุมอย่างต่างๆก็พ้อกันเรื่อยอยู่
จ้า พ้อรู้อยู่
ค่ะ
ครับโครงการที่สหกรณ์มอบให้พี่น้องสมาชิกเรานี่
ดีหลายแรงจ้ะพอใจแรงค่ะจ้ะ
พอพอใจบ่ครับ ครับ เอ่อก็คือทางสหกรณ์ทั้งผู้บริหารทั้งฝ่ายจัดการเนี่ยว่าเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเราสิมีเงิน หรือว่ามีทุนมาชำระหนี้สหกรณ์โดย โดยบ่ต้องเป็นหนี้ค้างต่อไปเนาะ
ค่ะ
ผู้จัดการก็ได้คิดโครงการขึ้นแก้ระเบียบอยู่สองปีสามปีนะครับพอส่งไปจังหวัดจังหวัดก็ตรวจสอบตัวใดบ่บ่ถูกต้องเพิ่นก็แก้ไขมาให้ถือว่าขอบคุณอย่างสูงทางจังหวัดเพิ่นพอถ้าผ่านปั๊บเริ่มเลยเด้ครับเริ่มเลยพาพี่น้องไปศึกษาดูงานได้ไปนำกันบ่หนองสูง
สาวจันทราโพคำค่ะปศุสัตว์อำเภอรัตนบุรีนะคะ
ครับครับผมผมกิตภาสจินดาแก้วนะครับผู้จัดการธกสสาขารัตนบุรีนะครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ผมกฤษณะสวยแสง ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรรัตนบุรีจำกัดครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นวันดีที่สุดนะได้พาทีมงานท่านประธานท่านรองมาตรวจเยี่ยม
ค่ะ
มาเยี่ยมเยี่ยนกันนะ
แม่นค่ะ
เออซื้อจังไหนก่อนเนี่ย
เอาเมียรึเอาผัว
เอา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 ผัวก่อน
ค่ะ นายชัยยุทธนี่ล่ะค่ะ
ชัยยุทธบุญเยี่ยมเนาะ
ค่ะ
ผู้เป็นเมียซื้อจังไหนครับ
ชื่อบุญยง บุญเยี่ยมค่ะ
โอ้ย
บุญยงบุญเยี่ยม
ค่ะ
ยอยักษ์หมด
โอ้แล้วเป็นยังไงบ้างครับที่สหกรณ์มีโครงการดีๆแบบนี้เอามาให้ให้
ก็ดีค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ เดี๋ยวจะจะให้คุณหมอมาพูดคุยแล้วว่า
ค่ะ
คุณหมอเราออกมาเนี่ย นะแต่ละเทือแต่ละยังเนี่ยเรามาเว้าอีหยังให้ฟังแหน่แนะนำอีหยังแหน่
ค่ะ
เออเราก็เราแนะนำแล้วได้เฮ็ดตามที่เราบอกบอจังซี่นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพานุวัฒน์สุจริตจันทร์นะครับ เจ้าหน้าที่ ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเลี้ยงสัตว์นะครับ จบหลักสูตรสัตวศาสตร์นะครับ เข้ามาดูแลในโครงการธนาคารโคกระบือนะครับ ก็คือหน้าที่หลักส่งเสริมให้สมาชิกนะครับ ที่เลี้ยงโคกระบือนะครับ มี ทักษะการเลี้ยงโคที่ดีนะครับ
อืม
โดยการส่งเสริมทุกเรื่องนะไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพนะอาหารสัตว์นะครับ
อืม
แล้วก็ออกติดตามสุขภาพโดยจะมีโปรแกรมการออกเป็นรายเดือนนะครับ โดยจะมีโปรแกรมออกทุกสัปดาห์นะครับ
อืม
แล้วก็พอเราออกติดตามเสร็จแล้วเราจะมีการบันทึกข้อมูลนะครับ ลงในระบบคอมพิวเตอร์ จะทำเป็นรายงานเสนอที่ประชุมต่อคณะอนุกรรมการนะครับก็ติดตามผลการดำเนินงานของโครงการนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานที่ที่ดีที่สุดนะครับ
อืม อืมโอเค เอ่อหลักๆที่แนะนำเนี่ยนะเน้นในเรื่องอะไรเรื่องของสุขภาพเรื่องอาหารวัว
คือเบื้องต้นนะครับ ก็เราอยากถ้าอยากให้วัวสุขภาพดีก็ต้องมีการจัดการอาหารที่ดีก่อนนะครับอาหารหลักของสัตว์เคี้ยวเอื้องเป็นหญ้าสด
อืม อืมอืม
เป็นฟางนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเสริมอาหารข้นเพื่อให้เขามีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต่อมาก็คือเป็นการเรื่องการจับสัตว์ พอจับสัตว์ปุ๊บเราก็ต้องมีเวลาที่เหมาะสมสำหรับการผสมเทียม เพื่อให้เขาตั้งท้องนะครับพอตั้งท้องแล้วก็ต้องสอนวิธีการดูแลเขา
อืม อืม
จนถึงระยะคลอดนะครับ จนถึงการดูแล ลูกเมื่อคลอดแล้วนะครับ
อืม
เราก็ต้องติดตามไปเรื่อยจนแบบ คนเลี้ยงนะครับ สามารถดูแลวัวได้แบบอย่างมีคุณภาพนะครับ
โอเคในช่วงที่ที่ทางเจ้าหน้าที่เจ้าของโครงการมาแนะนำเนี่ย
ค่ะ
นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยคุณพี่บุญยงอยู่ด้วยทุกครั้งไหมครับอยู่อยู่ด้วยกัน
มีแต่แม่นทางนี้อยู่ส่วนมากทางนี้
อ๋อส่วนใหญ่ในส่วนส่วนส่วนใหญ่เนี่ยคุณพี่บุญยงอยู่โอ้คำแนะนำของจากคุณพานุวัฒน์แนะนำไปเนี่ยได้ทำไหมครับได้ทำตามนั้นไหม
ค่ะเพราะเขาก็ต้องทำงานนำค่ะ ทำค่ะ มีแต่เรามาเตือนว่าอย่าให้กินพวกส่วนผสมที่มันเป็นอันนี้หนักเกินไปมันสิอันนี้เพิ่นว่า
ทำเนาะ โอ้ แล้วเรื่องคอกเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่นแนะนำไหมว่าต้องเอาเอามูลเอาอะไรมันออกเป็นระยะเป็นช่วง
ค่ะบอกค่ะ
โอ้
แล้วก็อย่าให้สกปรกอย่าให้ชื้นเกินไป
อืมแล้วทางที่ที่เจ้าหน้าที่บอกว่าจะต้องหมั่นสังเกต จับอาการเป็นสัตว์ก็คือบอกง่ายๆคือบ้านเฮาว่ามันมันขึ้นมันอยากทับ
ค่ะค่ะมันขึ้นค่ะ
อืม
นั่นล่ะเพิ่นก็บอกว่าสิมีน้ำเมือกเนาะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
ใสๆแล้วก็ถ้าเขามันเป็นหลายก็ให้โทรไปบอก
โอ
ก็เลยไป้แจ้งเพิ่นเพิ่นก็เลยมานั่นล่ะค่ะ
โอ้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ผสมไปกี่วันแล้วกี่รอบแล้ว
ครับ
มัน
ประมาณสี่สิบ
รอบเดียวเนาะ
ประมาณเกือบสี่สิบวันสามสามสิบวันนี่แหละเดี๋ยวก็รออัลตราซาวด์
แม่นค่ะแม่น
อ๋อแสดงว่าพอพอครบรอบผ่านไปก็มาอัลตราซาวด์
ใช่ครับ
ว่าว่าท้องไม่ท้องเนาะ
ใช่ครับเพราะทางโครงการเรามีเครื่องอัลตราซาวด์มาบริการให้กับ
ค่ะ
อืมอืมอืมนะดูดูภาพรวมสุขภาพวัวนี้ก็ผิวมันมันแบบนี้ก็แสดงว่าสุขภาพมันดี
สมาชิกด้วย ครับ สุขภาพดีครับ
คือมันมัน
เออแข็งแรงนะครับ
ถ้าก่อนๆมาบอกก่อนๆกระดูกโครงมันหลายๆเนาะ
อืม
<laughs> แต่ตอนนี้ว่า
โอ้แสดงว่าตัวนี้ต้องให้คะแนนของคนเลี้ยงแล้วล่ะ
เจ้าของ
คะแนนเต็มสิบให้ร้อยไปเลย
คุณชายอยู่เขายังมาสังเกตของเขาตัว
มาตรวจรอบ
อืม
เขาว่างัวเฮางามบ่เพิ่นว่า
แรกอะผอมค่ะ
อืม
รอบแรกๆที่เราเอามาลง
โอเค
ผอมหลังมันคมเนาะ
คอกอะแม่น
ฝากไว้นิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
โครงการดีๆแบบนี้อยากเห็นวัวเต็มคอกไหม
ก็อยากอยู่ค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นก็ปฏิบัติตามที่บอกเด้อ
ค่ะ
นะเจ้าหน้าที่มาก็
แต่ว่าสังขารสิไหวบ่เด้อบ่ฮู้
ไว้ไว้ลูกหลานมาต่อก็ได้เนาะ
ลูกผู้เดียว
เออนะลูกมาต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ช่วยกันเนาะเพราะว่าเราจะร่วมปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกันนะอยู่รอดปลอดหนี้
ค่ะ อยากได้หลายอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขาบ่เขามีหมู่แล้วเขาก็สิบ่ได้ต้องฮ้องเนาะ
อ่า
บางทีเขาเหงาๆเขาก็ฮ้องเราก็ต้องมานอนเล่นอยู่นี่
ใช่ครับ ก็คือให้มันมีแล้วก็เราค่อยค่อยค่อยจำหน่ายจ่ายแจกออกไปเรื่อยๆให้เอาเอาตัวที่เอาไว้พอเราดูแลได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคมีอะไรจะฝากไว้ถึงสหกรณ์ไหมว่าไอ้สิ่งที่ทำนั่นนี่มันเข้าท่าหรือเปล่ามันดีไหม
เข้าท่าค่ะเข้าท่าเข้าท่าแรงมันบ่ทันมีหน่วยงานใดช่วยดอกค่ะ
โอ้ อืม
ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
โอ้
อยู่ห้าสิบกว่าปีนี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ
โอ้ เนาะ
ก็เห็น
ก็
ค่ะ
สาสากล
ดีใจครับภูมิใจเนาะ
ดีใจค่ะ
ก็คือเป้าหมายสูงสุดก็อยากจะ ให้พี่บุญยงกับพี่ชัยยุทธเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีมีรายได้เพิ่มขึ้น
แม่น
เนาะเหลือใส่ใจในครอบครัวหลังจากนั้นก็เอาไปเคลียร์ตามโครงการเฮา
ค่ะ ก็อยากปลดนี่ล่ะค่ะอยากปลดให้มัน
แล้วในเออในในที่สุดพอพอเฮาเป็นไทยแล้ว
ผ่อนๆค่ะ
เป็นไทยแล้วงัวก็เต็มคอกนั่นคือเป้าหมายสูงสุดเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
ครับก็ขอบคุณมากนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคือกันเด้อค่ะที่สิช่วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ โอเคเนาะจบแล้ว
ให้ได้ลูกไวๆเด้อครับ
จบแล้วบ่เอาใหม่กันนะ
ที่พบก็คือสมาชิกที่ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ยังติดแนวความคิดและวิธีการเดิมๆในการเลี้ยงสัตว์ เนาะทำให้สุขภาพสัตว์ไม่แข็งแรง นะครับวิธีการของเราก็คือให้ความรู้ นะโดยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นปศุสัตว์อำเภอ และผู้ที่ มีประสบการณ์นะครับมามาอบรมให้ความรู้ต่อมาก็คือเรื่องของ ถ้าสมาชิก ไม่สนใจเลย นะเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปตรวจเยี่ยมอยู่เรื่อยๆนะครับสัปดาห์ละครั้งสองครั้งถ้าเกิดว่าสมาชิกไม่สนใจปล่อยให้วัวของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามเงื่อนไขในสัญญาเราก็จะรับวัวคือกลับคืนมานะเพื่อที่จะเอามาบำรุงเอามา เลี้ยงแล้วก็ผสมพันธุ์แล้วคัดเลือกสมาชิกรายใหม่ที่ที่ต้องการจริงๆเพื่อที่จะขยายโครงการต่อไปครับ